ทุกคนต่อ <laughs> วันนี้ได้คลิปไม่เยอะเขาบอก ลูกอ้อบอกว่าแม่วันนี้คลิปน้อยไปหน่อยเดี๋ยวจัดให้ค่ะ <laughs> นะคะ เมื่อกี้แม่ก็ไปคอมเมนต์ให้อีหลาส่งหัวใจให้เพิ่นอยู่นะคะ ก็ไลฟ์สดไม่ได้เปิดเสียง เพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์ใช่ไหมคะ โอเคนะคะ ไลฟ์นี้แม่ก็สิมาบอกว่า ถ้าลูกๆทุกคนกลับจากญี่ปุ่นแล้ว กรุณาเมตตา มาชมคลิป กดไลค์ให้แม่หญิงด้วยนะ ลูกทุกคนนะ ทางเมืองไทยรอลูกๆอยู่ ไปเที่ยวญี่ปุ่นกันซุมื้อซุมื้อลูกของแม่แม่ จังใดแม่ก็รออยู่เด้อ <laughs> รออยู่ รออยู่ <laughs> กลับมาแล้วก็อย่าลืมมากดไลค์ให้แม่ด้วย มาชมคลิปให้แม่สักเล็กสักน้อย นะจ๊ะ อ้าว เที่ยวยาวไปจ้า โอเคนะคะ แม่ก็ไปชมช่องลูกแม็กมา นี่ก็ได้มาอีกหนึ่งเรื่อง <laughs> เรื่องละคลิป คนดูสักพันสองพันก็ขอบพระคุณมากๆแล้วค่ะ ทีก็บ่มีคนเบิ่ง แต่ละคลิปบ่เคยถึงหมื่นหรอกของแม่นะ น้อยมาก แต่ก็ยังดีล่ะ ลูกๆเมตตามาแบ่งเวลาให้เบิ่งให้อยู่คนละเล็กคนละน้อย โอ้ย เริ่มฮ้อนแล้วเว้ย นะคะ มันมีคอมเมนต์ที่ในช่องลูกแม็กว่าอะไรวะ ดังแปแป หายใจออกบ่ล่ะ นางเพิ่นว่า ดังแปแป ดังแปตรงไหนวะ หายใจบ่ออกก็ตายติค่ะ ถ้าหายใจบ่ออกเขาตายแล้วค่ะ ไม่มีใครมายืนหรอก ถ้าหายใจไม่ออกนั้นเขาหายใจได้ที่เขายืนอยู่ทุกวันทุกวันนี้อะ โอ้ จักว่าคิดได้จังใดเนาะ ดังแปแปปะนะ จะแม่นใส่ร้ายเขากะ เขาก็ดังโด่งปานนั่นล่ะ มันแปตรงไหนวะ กะสิไคก็ผู้ดังโด่งอันร้องเพลง อะไรวะ มนต์เสียงสอนเสียงสาว กำคนเหงาฟังแข็งในใจคิดถึง ผมได้นอนส่งเสียงซอมาเข้าถึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนเสี โซ <laughs> เป็นไงคะคนดั้งโด่ง ดั้งโด่งยังร้องเพลงดั้งแหมบอยู่นะ ใส่ว่าดั้งโด่งคือเสียงแหมบคักแท้ซะนะ เสียงเขาคงไม่ได้แหมบไม่ได้แปรนะ มึงดูยังไงว่าลูกอิงดั้งแปรวะ กูงงกับพวกมึงมากเลย บ่มีแนวสิติ บ่มีแนวสิเว้า หาแต่แนวมาว่าให้เขาอยู่หั่นล่ะ เป็นจั่งใดล่ะ ดั้งแปรดั้งแหมบกับผู้น่ะอยู่ญี่ปุ่นผู้น่ะ เปิ้นเวินอยู่ผู้น่ะ มึงมาลุ้นเลยว่าเขานับทิปเท่าไหร่คืนนี้ ทิปไม่หวาดไม่ไหวละค่ะ ทิปก่อนเจิ้นเทินอยู่ วันนี้สองงานนะจ๊ะ คนดั้งแปรน่ะ มึงมาดูความสำเร็จของคนดั้งแปรจ้า เดี๋ยวก็ว่าตลาดนัด นักร้องตลาดนัดแน่ เดี๋ยวก็ว่าน้องมือจังซั่นจังซี่แน่ โอ้ย จะแม่นปากมึงอยู่บ่สุขคักเนาะ ซุมนี้เนาะ ให้หลานมึงเป็นเด้อ <laughs> หลานมึงเกิดมาบัดทีนี้มันสิหายใจบ่ออกได้บัดนี้ มึงมันได้สร้างตาบาปให้ลูกหลานแล้ว อิหยังวะ แล้วก็จะมีบางคนอีกแหละ เนี่ย ไม่ให้เขาเอามาขยี้เรื่องปมมือน้องอย่างง้นอย่างนี้ แต่คุณก็เอามาขยี้ กูเอาขยี้อยู่แล้ว เพราะพวกมึงมาเล่นงานน้องก่อน อันนี้เขาเรียกว่าโต้กลับเว้ย เอาอีกแล้ว มื้อก่อนก็ว่ามือนักร้องตลาดนัด กูก็แก้ไปแล้ว ดั้งแปรอีกแล้วครับพี่น้องครับ หายใจออกบ่น้อพะนะ เขาหายใจออกไม่ออก เขาก็มาถึงอายุ 18 แล้วน่ะ มันแปรตรงไหนกูไม่เข้าใจ ดั้งแปรแบบไหนวะ อะไรคือดั้งแปร <laughs> โอ้ย อ่อนซ้อนคนดั้งโด่งแน่เนาะ ป่านนี้ยังบ่ทันได้สักผลงานเพลงอยู่ นี่นะ เห็นไปคอมเมนต์นะ เดี๋ยว เห็นไปคอมเมนต์ที่ช่องเฮียหน่วยอยู่ เดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าเครื่องนี้หรือเปล่า น่าจะเครื่องโน้นล่ะ มีไปคอมเมนต์อยู่ น่าอยู่ในช่องเครื่องนี้ ว่าทำไมไม่ออกเพลงให้อีดากดำ ลามปามไปถึงโซเฟียนู่น ทำไมให้แต่ดากดำ ไม่ออกเพลงให้ดากดำ ทำไมไม่เอาโซเฟียมาเต้นบ้าง พะนะ ลามไปถึงโซเฟียแล้วพี่น้องครับ โซเฟียเขาเต้นเป็น <laughs> ร้องเป็น มีผลงานเรียบร้อยแล้ว ตัวแฟนว่าจั่งใด จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อ้ายบอกคนทางบ้านจั่งใด เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาหยังน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอ้าย กะย้านน้องอายแน่เด้ เห็นไหมโซเฟีย ได้หนึ่งผลงานเพลงแล้วครับ แต่น้องดาร์กเนี่ย หัวเฟนมาจังไหน ยังลอยมาได้ทุกวันอ๋อวันนี้สงสัยอาการไม่ค่อยดีพรุ่งนี้มาอัดใหม่นะคะลูกอาจารย์ พอวันที่สองมาอีกแล้ว ตัวแฟนมาจังไหนยังคือเก่าจ้ะจนว่าบอสไม่กล้าให้อัดเพลง ออกมากะสิ มันจะเป็นพฤติกรรมค่ะนักเรียนหรือลูกๆหลานๆก็สิเป็นพฤติกรรมเลียนแบบเสียงแหมบ เพราะว่า ออกมาแหมบแบบนั้นไม่สามารถที่จะเป็นไอดอลให้ใครได้นะคะเพราะเป็นได้แค่ไอดอลแหมบค่ะก็แล้วแต่ ยังจะดันทุรังอยู่นะไปแต่งเองไปปั้นเองซะค่ะลงทุนเองโลด มึงแน่จริงมึงไปลงทุนเลยค่ะศิลปินแมบของมึงน่ะ เขาจะลงทุนเขาก็ประเมินค่ะ ลงทุนแล้วมันขาดทุนใครรับผิดชอบเขาคะ นักลงทุนเหมือนเฮียหน่อยเขาเป็นนักธุรกิจเขาไม่ได้ทำเพื่อหวังขาดทุน เขาหวังกำไรค่ะเขาหวังเอาเงินมาต่อยอดธุรกิจของเขาไม่ใช่ว่ามาลงทุนแล้วจะขาดทุน ทำไมไม่ออกเพลงให้สักทีมึงก็ไปออกเองค่ะ มึงฟังไม่ออกแล้วเขาควบคุมพฤติกรรมมันอยู่นั่นน่ะ ปิ้นหน้าปิ้นหลังอยู่เด้าสยดสยองอยู่นั่นน่ะ เป็นไงพอพวกมึงเล่นแบบนี้กูก็เล่นกลับแบบนี้ล่ะกูรู้ว่าพวกมึง FC ใคร กูอุตส่าห์เงียบทั้งวันแล้ววันนี้บ่ได้ <laughs> อุตส่าห์ไม่ขึ้นไลฟ์ทำแต่คลิป มึงก็ยังไม่วายไปแซะอีหลาน่ะ เขาไปถึงญี่ปุ่นมึงยังอุตส่าห์ตามไปแซะแล้วมึงไม่อายหรือไง เออ กูยังแซะอยู่แต่ที่บ้านนะว่ากูแซะกลับแต่ว่า อยู่ๆกูไม่แซะใครล่วงหน้าแน่นอน ถ้าพูดก็พูดแบบโต้กลับทั้งนั้นล่ะ ทำไมไม่ออกเพลงไงก็ถามอยู่แต่มึงไม่อายหรือมึงไปคอมเมนต์น่ะ คนที่มึงเชียร์มันมีอะไรโดดเด่นหรือยังนอกจากยกเกิบใส่ FC แล้วมีอะไรบ้างคะ บ่ย่านไผแบบนี้บ่ เป็นศิลปินท้าทายแบบนี้บ่บ่ย่านไผเด้อโอ้ยบ่ย่านไผก็ลงทุนเองเถอะจ้าเป็นกูถ้ากูเป็นบอสกูก็ไม่กล้าลงทุนกูกลัวขาดทุน นะศิลปินต้องนั่งอยู่ในหัวใจ FC ทุกฝั่งได้ คุณอย่าไปด่าเขา FC เขาจะว่ายังไงก็ช่างเขาเถอะเราต้องฟังทั้งสองฝั่งอันนี้พ่อเห็น FC ทั้งแม่เนี่ยว่าเหมือนกูพูดนี่ก็มากวดน้ำให้กูอีก ถามว่ากูอยากได้น้ำไหมกูไม่ได้อยากได้กูก็ไปกวดทุกวันกูหากินเองได้ค่ะบุญกุศลกูทำทุกวันไม่ต้องมากวดน้ำให้กู อันนี้กรวดน้ำให้มันแน่ กรวดน้ำแม่ ใครที่ได้ นางยักษ์พุ้นน่ะ <laughs> เป็นไงคะ ยักษ์กินดั้งแมบ ยักษ์กินอีดากดำไปแล้ว ไอ้คนที่เขาไม่ได้คาดหวังว่าจะดัง เขาดันมาดัง เพราะอะไร เพราะเขาไม่คิดแข่งขันกับใคร คาถาโอมอุ๋งอิ๋ง โอมอุ๋งอิ๋งเป็นไง นางยักษ์ยังต้องสยบให้กับคาถาอุ๋งอิ๋งน่ะ จนว่ามีกระแสฮอดมื้อนี้ค่ะ กระแสยักษ์มาแรงมากค่ะ เขาเว้าถึงนางยักษ์ทั้งนั้นล่ะ เอ๊ะ แต่กูก็เห็นเฮียหน่อยพูดอยู่แวบๆ นะ กระแสยักษ์มาแรงแล้ว ต่อไปจะปลุกกระแสนางเงือกว่าซั่น มันสิแม่นบ่ล่ะเฮียหน่อย เอาดีๆ เด้อเจ้า FC เขาไปเล่นงานเจ้าอยู่ใด มันสิคือบ่ล่ะ ก็แล้วแต่เฮียเด้อ <laughs> กระแสนางยักษ์ก็มาแล้ว เหลือแต่กระแสนางเงือกว่าซั่น เฮียหน่อยว่าสิปลุกกระแสนางเงือกอยู่ เออ FC ไอ้ดากดำ มึงก็ใจเย็นๆ เท่าที่กูไปจับคำพูดเฮียได้นะ ในไลฟ์แอปฟ้าน่ะ เขาบอกว่าจะปลุกกระแสนางเงือกอยู่ ใจเย็น ใจเย็น อีกไม่นานนี่แหละ เชื่อว่าเฮียหน่อยจะต้องไปลงทุนให้ดากดำแน่นอน ถ้าจับกระแสที่แกพูดวันนี้นะ เพราะแกบอกว่า นางเงือก นางยักษ์ก็กระแสมาแล้ว ต่อไปจะปลุกกระแสนางเงือกว่าซั่น ก็มาลุ้นกันว่าจะไปในทิศทางไหน แต่ที่แน่ๆ <laughs> นางยักษ์แจ๋วกว่า เออ นางยักษ์คือเขาไม่ได้ท้าทาย FC คือแบบว่า ทำไมทำไม่เหมือนเพื่อน ในองค์กรเนี่ย เขาก็มีหลายช่องนะ แต่ช่องส่วนมากเขาก็ไม่ได้ปล่อยให้ FC ด่าอีหล่า ถ้ามีช่องไหนที่มีคนด่าอีหล่า เขาก็ลบนะ เขาก็บล็อก ยกตัวอย่างช่องเสี่ยนนท์ เสี่ยนนท์นี่ชื่นชมด้วยหัวใจเลย ทำไมเสี่ยนนท์มีผู้ติดตามเยอะมาก แล้วยอดวิวเขาไม่เคยตก เพราะมีคนไปด่าอีหล่า เสี่ยนนท์ลบทันทีนะคะ ไม่ใช่ลบข้อความนะ แกลบคลิปเลยนะ นี่คือความสง่างามของเสี่ยนนท์ เขาไม่ได้หวังผลประโยชน์อย่างเดียว เขาแคร์ความรู้สึกอีหล่านำ คลิปไหนที่คนด่าน้อง ลาวลบค่ะ ลบคลิปเลยเด้เสี่ยนนท์นั่น ลูกทุกคนอย่าลืมไปให้กำลังใจช่องเสี่ยนนท์นะลูก เสี่ยนนท์คือดีมาก แกยอมเสียรายได้ตรงนั้นนะ แกไม่เอานะ คลิปไหนที่คนด่าอีหล่าหลายๆ แล้วลบคลิปถิ่มเลย เออ แกจะไม่มาปิดคอมเมนต์อะไร แกไม่ปิดค่ะ แกลบทิ้งค่ะ แกไม่เอา แกจะไม่หากินกับกระแสดราม่าที่คนด่าอีหล่าในคอมเมนต์ นี่คือเสี่ยนนท์ อันนี้มึง กูเห็นเขาไปด่าน้องแงบแงบแงบอยู่ในช่องมึง มึงก็ยังทิ้มไว้แดก เอายอดวิวแดกอยู่ทุกวันทุกวัน มึงจะมาหาพันธมิตรอะไรของมึง เออ ไก่ FC มึงไปดันเลยจ้า มาดูกันว่า ถ้าอีดากดำออกเพลงนี่มันจะได้เท่าไหร่ กูก็อยากดูเหมือนกัน กูอยากให้ จริงๆ บางทีก็อยากให้เฮียหน่อยทำให้มันหน่อยค่ะ แต่เฮียหน่อยก็ต้องทำใจนะคะ เพราะว่า FC นี่กะบ่ได้ โอ้ อันนี้พูดจากใจจริงนะ นางยักษ์เต็มใจไปกดไลค์ให้ ป๋อมแปมก็เต็มใจไปกดไลค์ให้ ทุกคนเต็มใจหมดที่จะไปกดไลค์ให้ ยกเว้นอีดากดำ จริงๆ พูดตรงๆ เลย เอาตรงๆ เว้าซื่อๆ เลยค่ะ ไม่เสแสร้ง ไม่สะตอ พูดจากใจจริง ณ วันนี้ถ้าอีดากดำยังไม่พัฒนานะ ยังออกมากรวดน้ำคว่ำขันให้กูอยู่เนี่ย <laughs> กูไม่มีทางไปกดไลค์ให้มึง อีหลี เอาละ ถึงมันจะกดคว่ำขัน กรวดน้ำให้ยังไงก็ไม่เป็นไรนะ เป็นเรื่องปกติของคนที่เขาไม่ชอบขี้หน้ากัน มันคิด มันมองเราเป็นศัตรู มันไม่ได้มองเราเป็นครูบาอาจารย์ว่า เออ ไปตักไปเตือนมัน ติเพื่อก่อ เขาฟังไม่รู้เรื่อง เขาคิดว่าเราเป็นคนไม่ดีสำหรับเขา ก็ไม่เป็นไร กูก็โอเคอยู่ เออ ทำไมไม่ดูคนอื่นเป็นตัวอย่างบ้าง อันนี้ปล่อยให้ FC แซะอีกแล้ว แซะ FC ที่แซะ FC มันทั้งนั้นแหละ พอแซะอีหล่าแล้วก็ไปกองอยู่ช่องมันคือเก่า มันดูไม่ยากค่ะทุกคน เดี๋ยวจะหาว่าแม่ โอ๊ย ใส่ร้าย FC น้องไม่ได้มาว่าใคร ไม่ได้ว่าจังใด มึงไปกองเอเล่กันอยู่ช่องอีดากดำทั้งนั้นเลย โอเคทุกคนนะคะ วันนี้ก็เท่าที่แม่ไปจับใจความเนาะ ในคอมเมนต์เฮียหน่วยเนี่ย มันเล่นงานลูกโซเฟียด้วย มันบอกว่าเฮียหน่วยทำไมไม่เอาโซเฟียมาเต้นบ้าง ทำไมไม่ออกเพลงให้อีดากดำ ทำไม ประมาณว่าเฮียหน่วยสองมาตรฐานจังซี่แหมค่ะ เออ ตอนนี้มันเล่นงานลูกโซเฟียด้วย FC ทุกคนก็อย่าลืมไปให้กำลังใจลูกโซเฟียนำเด้อ ไปให้กำลังใจแม่พวงด้วย เพราะก่อนหน้านี้แม่พวงก็โดนหนัก ตอนนั้นแกไปอยู่ที่ไลฟ์สดอยู่ที่แอปดำ แกก็โดนพวกนี้ไปถล่ม จนว่าแกลงไลฟ์น่ะ เออ แกไปนั่งไลฟ์ขายของ ไอ้พวกนรกนี่แหละไปเล่นงานแก น่าเสียตนอยู่ ตอนนั้น FC มาฟ้องแม่ ตอนนั้นแม่ไปไม่เป็น ไม่รู้ช่องแม่พวงอยู่ยังไง ตอนนั้นยังไม่ได้กดติดตามทางเฟซ ทางแอปฟ้าเนาะ ทีนี้ก็นั่นแหละ ปรากฏว่าเราไปไลฟ์อยู่แอปดำ แล้วก็โดนถล่ม สรุปให้นะคะ ลูกๆ ทุกคนคะ ถ้าลูกๆ ประกาศนะคะ แม่ประกาศนะ ประกาศนะคะ ถ้าลูกๆ กลับจากญี่ปุ่นแล้วมากดไลค์ให้แม่ด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณจ้า <laughs> เดี๋ยวเตรียมตัวนับมาลัยซอยอีหล่าเด้อคืนนี้ แล้วนับมาลัยช่วยลูกอุ๋งอิ๋งด้วย คืนนี้มาลัยเยอะมาก